อรุณสวัสดิ์คุณผู้
<laughs> อรุณสวัสดิ์ครับคุณปุ๊เป้
สวัสดีนะคะ วันนี้เนี่ยก็จะมาพูดถึงเรื่องของคลื่นสมองนะคะ หลายๆคนหลายๆคนอาจจะมองว่าสมองก็เป็นอวัยวะที่สุดสำคัญในร่างกาย
ใช่ แล้ว
แต่ไอ้คำว่าคลื่นสมองเนี่ยไม่ค่อยได้คุ้นกันสักเท่าไหร่ สมองมันมีคลื่นเหรอคะแต่คือพอจะได้ยินเหมือนกันนะว่ามันมีพวกแบบประจุไฟฟ้าอะไรอย่างนี้อยากให้คุณครูอธิบายนิดนึง
ได้เลยครับอันนี้เป็นเรื่องสำคัญทีเดียวนะฮะสมองของเราเนี่ยมีคลื่นเนื่องจากนะครับสิ่งแรกที่เราควรรู้เกี่ยวกับสมองคือสมองเนี่ยสื่อสารกันด้วยไฟฟ้านะครับเส้นประสาทแต่ละเส้นเนี่ยอย่างที่ผมเคยบอกไปเสมอว่าคนเราเนี่ยมีเส้นประสาทอยู่ 87,000 ล้านนะครับเส้นหรือว่าเขาพูดกันคร่าวๆก็คือ 100,000 ล้านเส้นนั่นเองโดยประมาณทีนี้เส้นประสาททุกเส้นเลยเนี่ยนะฮะจะส่งสัญญาณกัน2แบบนะครับคือแบบด้วยสารเคมีกับด้วยกระแสไฟฟ้านะครับถ้าด้วยสารเคมีเนี่ยมันจะเป็นเรื่องของฮอร์โมนแล้วจะช้ากว่าแต่โดยส่วนใหญ่เลยเนี่ยนะฮะเกือบจะทั้งหมดเนี่ยจะส่งกันด้วยไฟฟ้านะครับมันยิงฟึบฟึบฟึบนะครับเคยมีนักวิทยาศาสตร์เขาพูดไว้ด้วยซ้ำนะครับว่า your soul is electricity หรือว่าจิตใจหรือจิตวิญญาณของคุณเนี่ยจริงๆแล้วมันก็คือกระแสไฟฟ้าเนื่องจากนะครับถ้าเกิดเราเนี่ยเอาสมองของคนเนี่ยไปเสียบแบบเหมือนกับว่าไป power หรือว่าไปให้พลังงานกับหลอดไฟเนี่ยให้คุณเป้ทายละกันอ่ะคุณเป้ว่าพลังงานจากสมองเนี่ยเอาไปจุดหลอดไฟได้กี่หลอดครับ
หลอดแบบไหนคะหลอดประหยัดไฟหรือหลอดไฟคะ
<laughs> ทำไมเป็นนักเรียนที่ละเอียดขนาดนี้ หลอดธรรมดาครับผมหลอดธรรมดาหลอดแบบไม่ใช่หลอดตะเกียบ
ก็น่าจะติดบ้างนะ คิดว่าน่าจะติดอ่ะขอตีสักดวงหนึ่งพอ
ถูกต้องครับเย้ตบมือนะฮะหนึ่งหลอด
ไม่ปรบมือ
<laughs> หนึ่งหลอดครับหนึ่งหลอดเท่านั้นนะฮะแต่เราอาจจะนึกว่าหนึ่งหลอดเนี่ยน้อยไม่น้อยนะครับหนึ่งหลอดเนื่องจากอย่าลืมว่าเส้นประสาทของเราเนี่ยมีขนาดเล็กแบบเล็กมากๆนะครับเล็กเป็นนาโนในเกิดมองไม่เห็นนะฮะด้วยตาเปล่าเพราะฉะนั้นเนี่ยเส้นประสาทมากมายขนาดนั้นเนี่ยมันสามารถที่จะจุดหลอดไฟได้เนื่องจากมันทำงานกันด้วยการยิงกระแสไฟฟ้าเสมอทีนี้พอมันยิงกันไปสักพักหนึ่งเนี่ยกระแสไฟฟ้าเนี่ยมันก็เป็นเหมือนกับคล้ายๆเมื่อมีกระแสไฟฟ้าก็ต้องมีคลื่นแม่เหล็กและก็ต้องมีคลื่นนะครับมันก็ทำให้เกิดคลื่นนะครับซึ่งเป็นคลื่นสมองซึ่งนะครับคลื่นสมองเนี่ยมีอยู่ด้วยกัน5ระดับเดี๋ยวเราจะไปดูกันทีละระดับอ้อแล้วก็อีกอย่างที่ถ้าเกิดผมอยากจะบอกว่าถ้าอยากรู้ว่าสมองเราทำงานด้วยไฟฟ้าหรือเปล่าเนี่ยก็ลองเอามือไปจิ้มปลั๊กดูแล้วลองคิดเลขดูนะฮะ
ค่ะ ค่ะ อืม
<laughs> มันก็จะคิดไม่ออกนะครับมันก็จะแบบเมื่อเราแต่ในนี้อย่าลองผมพูดเล่นนะฮะกรุณาอย่าเอามือไปจิ้มปลั๊กใดๆนะครับแต่ผมแค่แซวว่า
อืม
เวลาที่เราถูกกระแสไฟฟ้าส่งผ่านเข้ามาในตัวฮะมันจะเปลี่ยนจากกระแสที่มันเป็นกระแสสลับไดนามิกเนี่ยกลายเป็นกระแสตรงแล้วมันก็จะคิดอะไรไม่ออกเลยนะครับแล้วก็จะบืดแล้วก็ช็อกไปเลยนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
เนื่องจาก สมองของเราเนี่ยถูกกระแสไฟฟ้าอื่นเนี่ยเข้ามารบกวนนะครับ
อ๋ออย่างนี้คุณครูสิ่งมีชีวิต จำนวนมากบนโลกใบเนี้ยก็มีกระแสไฟฟ้าเล็กๆอยู่ในตัวของมัน
เท่าที่ผมทราบเนี่ยถ้าเกิดเป็นสิ่งมีชีวิตที่ซับซ้อนมีความซับซ้อนตั้งแต่ไส้เดือนมาถึงมนุษย์เนี่ยทุกชนิดเลยครับทุกชนิดเลยครับ
อืม
ไม่ก็คือไม่มี สัตว์ชนิดไหนที่เราเอาไฟไปช็อตมันแล้วมันจะไม่รู้สึกอะไรถ้าเกิดมันซับซ้อนนะฮะถ้าเกิดอย่างถ้าเล็กขนาดมดหรือขนาดอะไรอย่างเงี้ยผมยังไม่แน่ใจนะฮะแต่ว่าถ้าเกิดเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมหรือปลาอะไรก็ตามตายตายทั้งนั้นนะฮะไม่รู้เรื่องช็อกหมดแต่ถามว่าทำไมปลาไหลไฟฟ้าไม่เป็นไรอันนี้ให้ความรู้เสริมเล่นๆปลาไหลไฟฟ้าเนี่ยจริงๆแล้วมันถูกช็อตด้วยปลาไหลไฟฟ้าตัวอื่นได้ครับแต่ที่มันไม่ถูกช็อตโดยตัวมันเองเพราะว่ามันถูกเหมือนที่เราจั๊กจี้ตัวเองไม่ได้อะมันเป็นระบบเขาว่าระบบผมจำชื่อมันไม่ได้ชื่อมันซับซ้อนมากเป็นระบบที่คอยระงับการทำงานของตัวเองเราจั๊กจี้ตัวเองไม่ได้ปลาไหลไฟฟ้าก็ช็อตตัวเองไม่ได้แต่ว่าถ้าปลาไหลไฟฟ้าโดนไฟฟ้าจากมนุษย์หรือไฟฟ้าจากตัวอื่นก็โดนช็อตเหมือนกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ และทีนี้ห้าคลื่นสมองที่คุณภูกำลังจะแจกแจงเนี่ยมันมีข้อดีประโยชน์ที่หลายๆคนยังไม่รู้และมีอะไรบ้าง
มานี่จุดเด็ดของเราเลยนะครับตัวแรกคือแกมมานะครับแกมมาเนี่ยเป็นตัวสูงสุดนะครับมันอยู่ความเร็วนะครับหรือว่าเขาเรียกว่า cycle per second หรือว่ารอบต่อวินาทีเนี่ยอยู่ที่ 27 ถึง 100 รอบนะครับ แกมมาเนี่ยดียังไงแกมมาเนี่ยคือระดับ hyper สุดๆนะครับคือกำลังแบบเรียนรู้บรรเจิดเหมือนกับว่าตอนที่นิวตันกำลังจะค้นพบทฤษฎีแรงโน้มถ่วงเหมือนตอนที่สตีฟ จ็อบส์กำลังจะคิดเครื่อง Apple เครื่องแรกหรืออะไรก็ตามนะครับคือพูดง่ายว่าเป็นแบบเหมือนกับสร้างสรรค์สุดๆเลยนะครับแบบ
ค่ะ
หรือ JK กำลังเขียนแฮร์รี่พอตเตอร์เลยอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ค่ะ
เป็นคลื่นที่เกี่ยวกับการเรียนรู้และสร้างสรรค์นะครับคนที่อยู่ตรงแกมมาเนี่ยแบบพูดง่ายว่าสมองกำลังตื่นตัวสุดๆนะครับ แล้วต่อมาเนี่ยก็น้อยลงมานะครับก็คือเบต้าเมื่อกี้เนี่ยประมาณ 27 ถึง 30 ถึง 100นะครับ
ค่ะ
เบต้าเนี่ย 12 ถึง 27นะครับแต่เดี๋ยวก่อนผมต้องบอกก่อนว่าแกมมามีข้อเสียนะครับแกมมาเนี่ย30ขึ้นไปเล็กๆเนี่ยไม่เป็นไรแต่ว่าถ้าเกิดประมาณ50ถึง100เนี่ยคือ hyper เกินพูดง่ายว่าสมองมันคิดเยอะเกินไปนะครับ
ค่ะ
ตัวนั้นเนี่ยบางครั้งเนี่ยจะเป็นอยู่ใน state หรือว่าสภาวะของลมบ้าหมูเลยนะครับคือชัก้ไปเลยอะคุณเป้คือเหมือนกับอย่างที่ผมบอกอะว่าเมื่อไฟฟ้ามันถูกยิงมากเกินไปแล้วนะครับมันก็จะเกิด
โอ ค่ะ
epilepsy ลมบ้าหมูจะกึกกึกนะครับแล้วก็ชักไปเลยนะฮะถ้าไปได้ยินเสียงไฟฟ้าของคนที่เป็นลมบ้าหมูเนี่ยผมเคยฟังอยู่เป็นบันทึกเสียง กระแสไฟฟ้าของคนที่เป็นลมบ้าหมูเนี่ยเสียงมันจะแบบจิ๊ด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 เนี่ยนะฮะเหมือนกับคนที่ กำลังชักนะครับทีนี้มาดูเบต้าเบต้าเนี่ยน้อยลงมาหน่อยนะครับเบต้าเนี่ยคือตอนที่ตื่นแต่ว่าเวลาที่ผมคุยกับคุณปูเป้เนี่ยรับรองว่าเบต้าถ้าคุณปูเป้แบบเริ่มลงไปแบบต่ำกว่านี้คืออัลฟาเทต้านี่คือปูเป้กำลังจะหลับนะครับแต่เบต้านี่คือแบบเอ้ยตอบสนองกันคุยกันอะไรเงี้ยนะฮะแบบพูดง่ายๆว่า
ค่ะ ค่ะ
active นะครับแล้วก็เป็นคลื่นที่คนส่วนใหญ่จะอยู่ในคลื่นนี้มากที่สุดนะครับ12 ถึง
อืม
27นะฮะแล้วก็เป็นคลื่นพูดง่ายๆว่าคลื่น wide awake หรือว่าสภาวะตื่นปกตินะครับ
ค่ะ
ทีนี้ก่อนที่เราจะไปพักไปดูตัวสุดท้ายนะฮะสำหรับช่วงนี้นะฮะเดี๋ยวมีอีก3แต่สำหรับช่วงนี้คืออัลฟานะครับอัลฟาเนี่ยคือ8ถึง12อัลฟานี่น่าสนใจนะครับอัลฟาเนี่ยก็คือเราเริ่มจะ relax หรือว่าผ่อนคลายลงนะครับ
ค่ะ
ความเครียดจะน้อยลงนะครับแล้วก็ความเจ็บปวดความกังวลเนี่ยจะน้อยเบต้าเนี่ยจะค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นจึงไม่แปลกที่เขาพบนะครับว่าคนที่เป็นโรคกังวลเกินเหตุหรือกลัวหรือว่า panic หรืออะไรเงี้ยนะฮะจะมีคลื่นอยู่ที่เบต้ากับแกมมามากเขาจึงพยายามทำให้คนเหล่านี้เนี่ยกลับมาอยู่ที่คลื่นอัลฟาแล้วเทต้าที่เราจะดูกันในช่วงต่อไปเนี่ยมากขึ้นแต่สิ่งที่เราควรจะจำเกี่ยวกับอัลฟาก็คือว่าเวลาที่เราฟังเพลงนะครับหรือว่านั่งเฉยๆนอนเฉยๆหรือเพิ่งตื่นหรือว่ากำลังเริ่มจะพักผ่อนหรือนวดอยู่หรืออะไรเงี้ยนะจะเป็นคลื่นของอัลฟานะครับแต่ตัวเด็ดที่สุดเลยเนี่ยมันอยู่เทต้านะครับซึ่งเราต้องไปคุยกันหลังเบรกนะฮะ
ค่ะ ค่ะ ก่อนที่เราจะไปหลังเบรกเนี่ยมันมีอุปกรณ์รอบตัวเราไหมที่จะมารบกวนคลื่นสมองยกตัวอย่างเช่นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าจากการที่ดิฉันนั่งทำงานอยู่ในสตูดิโอที่มีอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์มากมายหรือการหยิบโทรศัพท์มือถือมาคุยแนบกับหูเรา
Yes yes มีแน่นอนครับผมซึ่งตรงนี้เนี่ยผมอยากจะบอกไว้เลยว่าเนื่องจากสมองของเราทำงานด้วยคลื่นกระแสไฟฟ้าเนี่ยมีนักวิทยาศาสตร์นะครับมากมายมีงานวิจัยมากเลยจากทั่วโลกนะครับพบว่ามือถือเนี่ยถ้าเกิดถือไว้ใกล้หูเกินไปเนี่ยนะฮะไม่ดีอย่างผมคุยกับคุณเป้อยู่ณขณะนี้เลยเนี่ยผมใช้หูฟังนะครับ
ค่ะ อ่ะ ค่ะ
แล้วก็มือถือห่างจากตัวผมมากเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยขอให้จำไว้ว่ากระแสไฟฟ้าสมองเราบอกแล้วมันคือกระแสไฟฟ้าอะไรก็ตามที่มันเป็นกระแสไฟฟ้าที่แรงหรือมีคลื่นแม่เหล็กเนี่ยควรจะเอาห่างออกจากหัวสมองนะครับให้ได้ไกลที่สุดเท่าที่จะทำได้ผมเนี่ยใช้หูฟังและใช้
อืม อืม
speaker ตลอดเวลาพูดเพราะผมรักสมองแล้วก็อยากให้ทุกคนรักสมองตัวเองด้วยนะครับ
อืมฮึ เดี๋ยวจะต้องมาคุยกันแล้วว่าถ้าเกิดเอามาใกล้กับสมองของเรา มันจะรบกวนและทำให้เราเนี่ยรู้สึกแย่หรือว่ามันรบกวนกับสมองของเราอย่างไรค่ะ มาคุยกันต่อนะคะ เมื่อกี้เราพูดไปแล้ว3คลื่นใช่ไหมมีแกมมาเบต้าอัลฟาแล้วเหลืออีก2คลื่นสมองเนี่ยมีอะไรบ้างคะ
มีเทต้านะครับกับเดลต้าแต่ก่อนอื่นผมจะตอบคำถามของลูเป้นะครับว่า คลื่นนะครับจากเทคโนโลยีเนี่ยมันทำลายสมองของเราอย่างไรนะครับคือหลายคนไม่ทราบว่ามันมีอยู่โรคหนึ่งนะครับเป็นโรคแพ้ electromagnetic wave นะครับหรือว่าคลื่น electromagnetic จากเทคโนโลยีเนี่ยครับซึ่ง CEO ของบริษัท Samworth Brothers ของประเทศอังกฤษเนี่ยชื่อ Brian Stein นะครับอายุ 64 เนี่ยเขาเป็นนะครับแล้วก็เขาจะแบบโอ้หน้าแดงนอนไม่หลับหัวใจเต้นแรงจนเหมือนหัวใจจะวายอ้วกนะครับแล้วก็แบบ ปวดหัวนะฮะเนื่องจากคลื่นเนี่ยมันไปกระทบคลื่นจากเทคโนโลยีเนี่ยมันไปกระทบการทำงานของสมองเขาทีนี้ไม่ใช่ทุกคนที่เป็นครับแต่ทุกคนโดนผลกระทบเหมือนกันหมดเพราะว่า electromagnetic wave จากเทคโนโลยีเนี่ยมันสามารถที่จะเข้าไปทำให้การทำงานของสมองเราเนี่ยไม่สมดุลการเหวี่ยงหรือ oscillation ของคลื่นสมองเนี่ยมันก็จะถูกรบกวนนะครับ
ค่ะ
ทีนี้ถามว่าแล้วเราเนี่ยจะทำให้การทำงานของคลื่นสมองเราเนี่ยมันเป๊ะแล้วก็ดีขึ้นเพื่อให้ชีวิตเรามีความสุขมีสมาธิมากขึ้นได้อย่างไรมาเรามาดู theta wave คลื่นที่ผมชอบที่สุดและสำคัญที่สุด theta เนี่ยอยู่ที่เฮิร์ตซ์ระหว่าง 3-8 เฮิร์ตซ์หรือว่าการแกว่งต่อรอบวินาทีนะครับ theta เนี่ยมันจะเกิดขึ้นตอนที่เรากำลัง extreme relaxation หรือว่ามีความ relax สูงสุดๆนะครับพูดง่ายๆว่าเป็นคลื่นที่เวลาเขาสะกดจิตกันเขาจะนำคนที่ถูกสะกดจิตเนี่ยลงมาอยู่ที่คลื่นนี้นะครับและที่สำคัญที่สุดคือเป็นคลื่นของคนที่อยู่ในสภาวะสมาธิครับ
ค่ะ
พวกที่ คนที่นั่งสมาธิเนี่ยคลื่นจะอยู่ที่ค่อยๆลงจากเบต้าเปลี่ยนเป็นอัลฟาแล้วอยู่ที่เทต้านะครับ
อืม
เทต้าเนี่ยช้าสงบแต่ยังไม่หลับนะครับเป็นคลื่นที่เขาพบว่าเหมือนเป็นคลื่นแห่งความตื่นรู้นะครับอันนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่นักวิจัยจากมหาสหรัฐอเมริกาแล้วก็อินเดียเนี่ยเขาเรียกนะครับเขาเรียกคลื่นแห่งการตื่นรู้เพราะเวลาเราอยู่ในสภาวะเทต้าเนี่ยจิตเราจะเป็นหนึ่งเดียวคำว่าสมาธิหลายคนไม่ทราบว่ามาจากคำว่าสมาที่แปลว่ารวมแล้วก็ DHI แปลว่าจิตสมาธิแปลว่าการรวมของจิตคือจิตเป็นหนึ่งเดียวนะครับไม่วอกแวกไปไหนเพราะฉะนั้นคนที่อยู่ในคลื่นเทต้าบ่อยๆเนี่ยจะมีการหลั่งของสารเอนโดรฟินที่มากการจะมีการลดลงของสารคอร์ติซอลก็คือสารแห่งความเครียดนะครับแล้วก็จะเป็นโรคต่างๆไม่ว่าจะเป็นโรคหัวใจนะครับหรือว่าเป็นโรคเครียดโรคกังวลปวดหัวไมเกรนเนี่ยก็จะลดลงทั้งหมดนะครับถามว่าคลื่นเทต้าเนี่ยเราจะเอาสมองไปอยู่ในคลื่นนั้นได้ดีอย่างไรได้อย่างไรบ้างนะครับแน่นอนครับหนึ่งเลยก็คือนั่งสมาธิเหมือนที่เขาทำกับพระทิเบตหรือแม้แต่ท่านทลายลามะนะฮะที่เขาทำวิจัยแล้วก็พบโดยการนำคนเหล่านี้ไปเข้าเครื่อง fMRI แล้วก็สแกนสมองแล้วก็ติดเขาเรียกว่าเหมือนเป็น EEG นะครับเป็นเครื่องที่วัดคลื่นสมองสมาธิเนี่ยจะนำคนเราไปสู่ คลื่นเทต้าได้เร็วมากแต่ไม่ใช่เร็วที่สุดนะครับคุณเป้ สิ่งที่ทำให้สมองเข้าสู่คลื่นเทต้าได้เร็วที่สุดที่จริงแล้วคือการสวดมนต์ครับน่าสนใจมากการสวดมนต์เนี่ยไม่จำเป็นจะต้องสวดเหมือนกับของทางพุทธก็ได้นะครับไม่จำเป็นต้องสวดบาลีสวดมนต์ไม่ว่าจะเป็นสวดของ อิสลามสวดของคริสต์สวดของที่ไหนก็แล้วแต่เนี่ยมันจะทำให้สมองเข้าสู่คลื่นเทต้าได้เร็วที่สุดเนื่องจากเสียงสวดมนต์เนี่ยเป็นเสียงที่ต่ำนะครับเป็นเสียงแบบ แบบนี้ฮะไม่ว่าจะของที่ไหนจะสังเกตว่ามันจะมีการ oscillate หรือว่าการแกว่งของคลื่นเสียงเนี่ยที่คนสมัยก่อนโดยที่เขาไม่รู้เรื่องคลื่นสมองนะฮะเขาวัดมาแล้วว่าคนที่สวดมนต์เนี่ยจะสงบลงแล้วนักวิทยาศาสตร์สมัยเนี้ยเพิ่งจะพบครับว่าไอ้ที่สงบลงเพราะว่าเสียงสวดมนต์ของศาสนาต่างๆเนี่ยถูกจูนมาแล้วให้ตรงกับคลื่นสมองเทต้านะครับเพราะฉะนั้นอะดรีนาลีนคอร์ติซอลอะไรอย่างนี้จะลดหมดคุณเป้มีคำถามไหมครับ
อืม อืม อ๋อ มีก็เลยจำได้ว่าที่เมืองนอกเหมือนเขามีฮิตการบำบัดด้วยเครื่องดนตรีพื้นเมือง Aborigine Didgeridoo เพราะว่า
<laughs>
ต่ำเหมือนกันใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับจริงๆแล้วคลื่นเนี่ยคลื่นสมองที่ถูกจูนให้ต่ำลงก็จะเป็นคลื่นที่มีความต่ำหรือว่ามีแบบ เหมือนเสียงอมเนี่ยเสียงอมเว้ยผมจริงๆผมพูดเรื่องเสียงอมแค่เสียงเดียวเนี่ยผมพูดได้ เป็นวันนะฮะเพราะว่าเสียงจริงๆเสียงอมหรืออมของฮินดูเนี่ยมีที่มาที่ลึกซึ้งมากๆเลยนะครับเป็นการรวมของคลื่นเสียงที่เจ๋งมากๆนะครับเขาเรียกว่า Sound of the Universe แต่ผมจะไม่พูดถึงเรื่องนั้นก่อนมาพูดถึงเรื่องดิจิเรดูของคุณบูเป้ดีกว่านะครับ
อ่ะ
คือเขาพบว่าอย่างนี้ฮะเสียงอะไรที่กรีดแหลมอย่างเช่นเสียงไซเรนนะครับแบบอีวอวิวอหรือว่าเสียงแบบเสียงเวลาที่มีเพลิงไหม้อย่างเงี้ยนะครับแบบ
หวออย่างเงี้ย
โอ้โหหัวใจมันจะโอ้โหบางทีได้ยินแล้วจะเป็นบ้านะฮะเหมือนจะเป็นโรคจิตเลยได้ยินเนื่องจากมันแหลมครับจำไว้ว่ายิ่งเสียงมันแหลมมากเท่าไหร่เนี่ยมันยิ่งกรีดสมองนะครับมันยิ่งทำให้สมองคลื่นสมองของเราเนี่ยถูกรบกวนแบบจี๊ดอย่างเงี้ยครับขึ้นไปอย่างเงี้ยแต่ว่ายิ่งเสียงมันแบบต่ำแบบ
อ่า
อย่างเงี้ยนะครับแล้วก็มีการต่ำที่ถูกวิจัยมาแล้วว่าทำให้คลื่นสมองเข้าสู่คลื่นเทต้าเนี่ยสมองของเราก็จะยิ่งทำงานได้อย่างสงบมากขึ้นนะครับหรือว่ามีการรักษา ความซึมเศร้าแล้วก็ทำให้สมองเข้าสู่สมาธิได้เร็วขึ้นนะครับทีนี้เดี๋ยวยังไม่หมดนะครับเดี๋ยวผมจะลืมผมต้องบอกก่อนว่าสมองของเราเนี่ยเหมือนวงออเคสตรานะครับ
อืม
มันเหมือนกับการที่สมองเราเนี่ยจะทำงานมันต้องมีเครื่องดนตรีหรือว่าส่วนของสมองต่างๆที่ทำงานกันอย่าง harmonize หรือว่าทำงานกันอย่างพูดง่ายว่าเป็นหนึ่งเดียวกันนะครับแล้วการที่เราสวดมนต์หรือการที่เรา
ค่ะ
นั่งสมาธินี่แหละหรือเนี่ยฟังเสียงดนตรีนะครับมีอีกอย่างนึงมี3อย่างนะครับสวดมนต์นั่งสมาธิกับฟังเสียงดนตรีคลาสสิกนะครับหรือว่าดนตรีที่ทำให้เรา relax อันนี้ก็จะนำพาเราไปสู่คลื่นเทต้าและที่สำคัญที่สุดคือเวลาคุณอยากจะสะกดจิตตัวเองหรืออยากจะใส่ข้อมูลดีๆลงไปในสมองนะครับอย่างเช่นว่าอยากจะตั้งเป้าหมายว่าตัวเองเนี่ยต้องการอะไรในชีวิตนะครับ อยากจะเป็นคนแบบนี้อยากจะเปลี่ยนนิสัยอยากจะเป็นคนดีขึ้นก่อนนอนเนี่ยขอให้เราหรือว่าแม้แต่ตอนตื่นอยู่เนี่ยขอให้เราตั้งใจใส่เมล็ดพันธุ์ดีๆลงไปตอนคลื่นเทต้าเพราะนักวิทยาศาสตร์เนี่ยเขาพบว่าคลื่นเทต้าเนี่ยเป็นคลื่นที่ most receptive นะครับ to suggestion หมายความว่ามาอ่อนไหวต่อการถูก นำชักนำได้ดีที่สุดจึงไม่แปลกที่นัก สะกดจิตบำบัดเนี่ยจะนำคนไข้เข้าสู่คลื่นเทต้า ทุกคนนะครับแล้วก็ค่อยสะกดจิตเนื่องจากคลื่นนี้มันจะเป็นคลื่นที่สมองเนี่ยจะ rearrange หรือว่าเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ดีที่สุดนะครับถ้าเกิดเราปล่อยให้เป็นคลื่นเดลต้าหรือว่าลึกที่สุดนะครับคลื่นสุดท้ายที่เราไปพูดกันตัวที่5 เดลต้าเนี่ย
ค่ะ
0.2 ถึง 3 เฮิรตซ์อันนี้คือหลับลึกครับหลับแบบไม่ฝันเลยนะครับอันนี้คือเกินไปนี่คือหลับแบบหลับกลนนะฮะแล้วก็ตัวนี้เนี่ยในคลื่นเดลต้าเนี่ยสมองเนี่ยมันจะ reset ตัวเองแล้วมันก็จะ heal หรือว่ารักษาการบกพร่องหรือสึกหรอของส่วนต่างๆนะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยมันดีเนื่อง
สร้างภูมิคุ้มกันด้วยใช่ไหมคะ
สร้างภูมิคุ้มกันนะครับแล้วก็ ผลิตเนี่ยซ่อมแซมร่างกายเวลาเราไปยกน้ำหนักมาหรือว่า consolidate นะครับหรือว่าทำให้ความทรงจำในวันนั้นของเราเนี่ยเปลี่ยนถ่ายจากความทรงจำระยะสั้นเนี่ยเป็นความทรงจำระยะยาว
ค่ะ
เดลต้าจำเป็นมากนะครับการหลับทุกครั้งควรจะถึงคลื่นเดลต้าแต่เราไม่ควรที่จะรอให้ถึงคลื่นเดลต้าถึงจะเริ่มสะกดจิตตัวเองหรือว่าถึงจะเริ่ม relax ในชีวิตเพราะมันหลับลึกเกินไปนะครับแล้วคนที่นั่งสมาธิหรือสวดมนต์จนกรนนั่นก็คือเดลต้าไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นนี่ก็คือ5คลื่นที่เราควรจะจำไว้นะครับแล้วก็ควรจะนำไปใช้ในชีวิตนะครับ
นั่นแหละทีนี้คุณผู้ฟังฟังอยู่น่าจะมีคำถามที่เกิดขึ้นเยอะแยะมากมายนะคะยังไงโทรมาแชร์สอบถามกับเราได้เลยที่ 022451843 เดี๋ยวเรามาคุยกันค่ะ
Met Bangkok Brightside.
กันได้เวลาเปียแล้วต้อนรับคุณผู้ฟังนะคะ คุณผู้ฟังคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ชื่อคุณ
ชื่อแหม่มค่ะ
แหม่มนะคะเดี๋ยวฟังจากโทรศัพท์เนาะ ล่ะค่ะคุณแหม่มอยากจะแชร์อะไรคะ
คือตอนเนี้ย เหมือนศึกษาในเรื่องของคลื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ ก่อนนอนทุกคืนก็พยายามเปิดฟังอยู่คือตอนเนี้ยโหลดในจากYouTube มาค่ะมาฟังเป็นคลื่นเป็นชูมานเวฟอะค่ะที่ ความถี่คลื่นอยู่ประมาณ 7.83 อย่างเงี้ยค่ะฟังก่อนนอนทุกคืนแล้วแบบ เหมือนอยากจะสะกดจิตตัวเองด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
เป็นคลิปเสียงเหรอคะ
ว่า เออมันเป็นเหมือนเพลงบรรเลงอะค่ะแล้วก็เหมือนจะมีความสุขอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
แล้วก็นอนแล้วก็จะแบบจะสะกดจิตตัวเองว่า ยอดเยี่ยมยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อและตอนที่ฟังเนี่ยคือเราฟังจากโทรศัพท์มือถือเก็บหูฟังหรือว่าเปิดสปีกโฟนไว้
ใช่ ฟังจากมือถือแล้วก็เสียบหูฟังอะค่ะก็คือนอน ทำบรรยากาศให้มันเงียบๆก็คือ
แล้วเราก็หลับไปพร้อมกับมือถือหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะก็หลับเลย
คุณภูเชิญค่ะ
ครับคุณแหม่มสวัสดีครับ
ค่ะ
คุณแหม่มครับพอดีผมเดี๋ยวตอบคุณแหม่มพร้อมกับที่ตอบคุณผู้ฟังอีกคนหนึ่งที่ส่ง message มาถามนะครับว่าแอปพลิเคชันเสียงแล้วก็การปล่อยคลื่นสมองจากมือถืออะไรเงี้ยมันช่วยได้จริงหรือเปล่ามีหลายเรื่องเลยที่ผมจะต้องแชร์ให้ฟังนะครับหนึ่งนะครับก็คือว่ามันแล้วแต่ที่นะครับผมเนี่ยลองมาหลายอันแล้วนะครับแล้วก็ผมอันที่ผมชอบที่สุดอันนี้คือไม่จำเป็นต้องจริงๆโฆษณานะฮะเพราะว่าเขาก็ไม่ได้เขาก็ผมไม่ได้ผลประโยชน์จากตรงนี้นะครับแต่ว่ามันชื่อ Center Point นะครับของ Center Point Research Center ผมเนี่ยใช้มันชื่อ HoloSync นะฮะอันนี้ผมว่าเจ๋งดีนะครับแล้วก็รู้สึกผ่อนคลายดีถ้าได้ใช้นะฮะแต่มันต้องจ่ายตังค์ไงมันไม่ฟรีนะฮะแล้วก็มันรู้สึกเขาจะไม่มีแอปในมือถือนะครับแต่ประเด็นของผมเนี่ยคืออยากจะบอกคุณแหม่มแล้วก็คุณผู้ฟังทุกคนว่าเวลาเราจะใช้แอปไหนนะครับหรือว่าใช้ YouTube อันไหนเนี่ยขอให้เราเนี่ยดูว่ามันมีงานวิจัยรับรองหรือเปล่าอันที่หนึ่งนะครับมีงานวิจัยรับรองจากสถาบันไหนบ้างเป็นสถาบันที่เชื่อถือได้หรือเปล่านะครับถ้าเกิดมีเราก็จะได้สบายใจขึ้นนะครับว่าอ๋อโอเคมีนะครับอย่างของ Holosync ก็มีเยอะแยะเลยนะครับแต่ประเด็นที่สำคัญยิ่งกว่านั้นที่จะบอกคุณแหม่มก็คือให้เราดูมากกว่าว่าเราเนี่ยรู้สึกดีขึ้นไหมเรารู้สึกว่าสิ่งที่เราทำเนี่ย ใช้คลื่นสมองสะกดจิตตัวเองหรือว่าทำให้รีแลกซ์เนี่ยมันทำให้เรารู้สึกดีขึ้นหรือเปล่าทีนี้ผมก็เลยถามคุณแหม่มเลยเดี๋ยวนี้เลยว่าทำแล้วเป็นยังไงครับดีไหมครับรู้สึกยังไงบ้าง
ก็คือรู้สึกว่า คือมันก็ผ่อนคลายนะคะ คือเมื่อก่อนจะเป็นคนที่นอนหลับยากอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็พอตอนหลังมาฟังอันเนี้ย มันก็จะหลับ แต่ว่าพอหลับแล้วมันจะตื่นมาประมาณตอนตี 3แล้วมันตื่นทุกวันเลยอย่างเงี้ยค่ะ
อือฮึตื่นเพราะเสียงจากไอ้นี่หรือเปล่าฮะหรือว่าตื่นแบบ
เพราะว่า อันเนี้ยที่ฟังอยู่มันจะใช้เวลาประมาณ30 นาทีอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือ
อ๋อ
การที่ฟังอยู่ก็คือเลย พอหลับแล้วเนี่ยพวกหูฟังเนี่ยมันก็จะหลุด เองออกอัตโนมัติ
อื ม
เป็นคนที่เรื่องตื่นอยู่แล้วตอนตี
อืม โอเค
3 ค่ะ
แล้วก่อนหน้าที่จะฟังเนี่ยไม่ตื่นตี 3เหรอครับ
คือปกติเป็นคนที่ตื่นตี 3อยู่มาโดยตลอดอยู่แล้วอะค่ะก็เหมือนกับ
อ๋อ
ตอนไม่ฟังก็ตื่นอย่างเงี้ยค่ะ
โอเคอะถ้างั้นผมก็บอกได้เลยว่าสรุปให้นะฮะว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้มันก็ไม่ได้ทำให้ชีวิตของคุณแหม่มแย่ลงแต่อย่างใดแต่ถ้าให้ผมแนะนำผมแนะนำอย่างนี้ครับคือให้คุณแหม่มเนี่ยพยายามฟังโดยไม่หลับไปกับมันเพราะว่าการฟังโดยไม่หลับการฟังโดยหลับไปกับมันเนี่ยมีข้อเสียคือมือถือเราเนี่ยจะอยู่ใกล้หัวเราสมองเรามากเกินไปนะครับอันนี้หลายคนเนี่ยนักวิทยาศาสตร์หลายคนเนี่ยแนะนำว่าอย่าให้มือถืออยู่ใกล้สมองเรามากเกินไปเวลาที่เราหลับนะครับเพราะบอกแล้วว่ามันปล่อยคลื่น electromagnetic wave ซึ่งแม้จะน้อยเนี่ยแต่ส่งผลต่อสมองของเราแน่นอนนะครับจริงๆอยากให้คุณแหม่มเนี่ยฟังตอนที่ไม่ได้ง่วงมากแล้วก็ฟังแล้วก็สะกดจิตตั้งใจจนอย่าเพิ่งหลับนะฮะสลึมสลือแต่ว่า พอกำลังจะหลับเนี่ยให้ปิดมือถือนะครับผมเนี่ยปิดมือถือทุกคืนนะครับแล้วก็เอามองมันไปห่างๆนะครับไม่ต้องถึงขนาดเอาไปแบบวางไว้นอกห้องนะครับหรือไปฝากไว้ที่ครัวอะไรอย่างนี้ไม่ต้องนะฮะแค่แบบเอาไปไว้ไกลๆจากสมองนะครับอย่างเอาไปไว้ตรงโต๊ะหรือว่าอะไรแบบนี้นะฮะแต่แบบอย่าหลับไปกับมันบนเตียงนะฮะอันนี้ไม่ดีนะครับแล้วก็อีกอย่างคือถ้ามือถือมันเปิดอยู่เนี่ยมันจะส่งคลื่น electromagnetic wave เนี่ยแรงกว่าเวลาที่ปิดมือถือและอันนี้สำคัญที่สุดเวลาที่มือถือกำลังแบตจะหมดนะครับจะปล่อยคลื่นนะครับelectromagnetic wave เนี่ยผมจำไม่ได้ว่าประมาณเท่าไหร่แต่เป็นพันเท่านะครับเป็นหลายพันเท่ามากกว่ามือถือตอนที่แบตกำลังจะไม่หมดเนื่องจากมือถือตอนที่แบตกำลังจะหมดเนี่ยมันเหมือนกับจะต้องเค้นอะไรบางอย่างผมจำไม่ได้ผมอ่าน article ก่อนนะฮะแต่มือถือตอนแบตกำลังจะหมดเนี่ยจะปล่อยคลื่นที่เป็นอันตรายต่อเราเนี่ยมากนะครับกว่าธรรมดาเป็นพันเท่าเพราะฉะนั้นพยายามชาร์จแบตไว้ตลอดอย่าให้มือถือมันแบตต่ำกว่า10หรือ 20% นะครับแล้วก็อยากจะฝากคุณแหม่มไว้สุดท้ายคือว่า ตัวการฟังเนี่ยนะฮะมันอยู่ที่เรานะครับคุณผู้ฟังด้วยนะฮะก็คือว่ามันอยู่ที่ว่าเราเนี่ยรู้สึกดีขึ้นแค่ไหนอันนั้นงานไอ้คลื่นนั้นเนี่ยมันอาจจะไม่มีงานวิจัยสนับสนุนเลยก็ได้แต่พอเราทำแล้วเอ้ยหลับดีมีสมาธิไม่ปวดหัว ตั้งเป้าหมายแล้วสำเร็จก็ทำไปนะครับไม่มีข้อเสียอะไรไม่ว่าจะเป็นแอปมือถือหรือ YouTube แต่ถ้า คลื่นหรือว่า alpha beta wave จากสิ่งจากที่ที่นั้นเนี่ยจ่ายเงินไปตั้งแพงนะครับแล้วก็มีงานวิจัยสนับสนุนมากมายแต่พอเอามาทำแล้วไม่ได้เลยนะครับไม่ได้ผลเลย ไม่เห็นอะไรเลยแถมยังปวดหัวอีกด้วยก็หยุดทำนะครับเพราะฉะนั้นตัวเราเนี่ยเราทุกคนเนี่ยนะฮะเป็นนักวิทยาศาสตร์นะครับเราต้องทำวิจัยเองนะครับแล้วดูว่าแต่ละคลื่นเนี่ยมันเหมาะกับเราแค่ไหนเพราะอย่าลืมว่าสมองแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับสมองแต่ละคนเนี่ยรับรู้แล้วก็ใช้การประมวลไฟฟ้าเนี่ยที่ต่างกันเพราะฉะนั้นเราต้องดูเองว่าเราเนี่ยเหมาะและไม่เหมาะกับคลื่นไหนนะครับแล้วก็สุดท้ายนะครับอยากจะเชิญชวนคุณแหม่มนะครับแล้วก็คุณผู้ฟังทุกคนด้วยนะครับผมมีพูดอย่างละเอียดขึ้นเรื่องคลื่นสมองเนี่ยในคอร์สของผมสร้างสมองแห่งความสำเร็จเดี๋ยวจะปิดรับภายในอีก2วันแล้วนะครับถ้าสนใจก็เข้ามาดูได้นะครับในFacebook ของผมที่ขุนเขาไรเตอร์หรือพิมพ์คำว่าขุนเขาสินธุเสนเขจรบุตรเข้าไปใน Google นะครับแล้วก็ ผมจะสอนเรื่องคลื่นสมองมากขึ้นนะครับนี่ก็ละเอียดแล้วล่ะแต่วันนั้นก็จะละเอียดขึ้นนะครับแล้วก็อยากเป็นกำลังใจให้คุณแหม่มนะครับอย่าลืมนะว่าปิดมือถือนะครับอย่าไปหลับไปกับมันนะครับเพราะว่าคลื่นแต่ละคลื่นเนี่ยมันไม่ดีสำหรับสมองเราถ้าเกิดมันอยู่ใกล้สมองเรามากและนานเกินไปนะครับ
วันนี้ขอบคุณทั้งสองท่านนะคะ
โอเค ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
Share.